สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน Channel เมื่อกี้แอดดิวไปเห็นข้อความนะครับ ข้อความที่เรา เอฟ ซี ประสาทแดกนะครับ เอฟ ซี ปสดดีกว่า ไม่ทันละ <laughs> ไม่ทันละนะครับ เอฟ ซี เนี่ยมีหลายกลุ่มนะ กลุ่มดี กลุ่มไม่ดีนะครับ กลุ่มรับยา กลุ่มไม่ได้กินยานะครับ มีเยอะนะ แต่ศิลปินเนี่ยเขาก็อยู่ของเขาเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไร เพราะเขารู้อยู่ว่าเขาควรจะวางตัวอย่างไรทางสังคมนะครับ นะ เหมือนตัวเราเนี่ยเราเอาตัวเองไปเป็นศิลปินเนี่ย เราก็จะรู้ว่าเราจะทำอย่างไรให้ เอฟ ซี เนี่ยรักเรา เราจะวางตัวยังไงให้สังคมเนี่ยรู้ว่าตัวเราเองเนี่ยทำสิ่งดีๆทำประโยชน์ให้กับสังคมได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมีคนใจแคบ ที่เข้ามาก่อกวนหรือคอมเมนต์อะไรที่ไม่ได้คิดก่อน ที่จะคอมเมนต์ มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนรู้สึกบั่นทอนนะทำให้แบบหลายคนเนี่ยรู้สึกแย่นะครับ เพราะว่ามีคอมเมนต์หนึ่งเข้ามา คอมเมนต์ประมาณว่าคนอะไรเอารูปตัวเองกับพ่อจ๋าขึ้นหน้าปกตัวเอง คิดจะเอาเขาทำผัวติ ตั้งแต่มาอยู่กับเขาก็ไม่อยากดูแล ถ้าหมอลำคณะนี้ถ้าไม่ติดน้องอ๊ะอายจะไม่ดูเลย อะไรประมาณนี้ นี่ก็คือข้อความที่มาจากนางเอกปริมนะครับ นางเอกปริมเสียงวิหค โดนเข้าแล้วเป็นไงล่ะ อ่ะอีกรอบครับ คนอะไรเอารูปตัวเองกับพ่อจ๋าขึ้นหน้าปกตัวเอง คิดจะเอาเขาทำผัวติ ตั้งแต่มาอยู่กับเขาก็ไม่อยากดูแลถ้าหมอลำคณะนี้ถ้าไม่ติดน้องอ๊ะอายก็จะไม่ดูเลยประมาณนี้ นกพงศกรออกโรงเลยครับ เข้ามาเลยบอกประมาณว่าหากสิใจแคบป่านนี้ อย่ามาฮักลูกผมทอครับ บ่ติดตามก็บ่ได้ว่าดอกครับ อยู่บ้านเฉยๆซะ ถ้าจะติดตามแล้วเม้นบ่มีมารยาทเม้นบ่ดีแบบนี้พัก ผมอยากอายคนครับ อย่าว่าเสียงวิหคมี เอฟ ซี ประสาทแดก save นางเอกปริมนะครับ ก็ต้อง save นางเอกปริมไว้ให้ดีนะ เพราะว่าน้องเนี่ยตั้งใจทำงานมากๆ น้องไม่ควรจะมาเจอเรื่องแบบนี้นะครับ ถึงต่อให้เจอไปแล้ว น้องควรที่จะปล่อยวางแล้วก็ตัด สิ่งที่ไม่ดีแบบนี้ออกไป เพราะว่า ข้อความเหล่านี้มันเป็นข้อความที่ toxic เป็นข้อความประสาทแดกนะครับ เวลาเราไปอ่านเนี่ยเรารู้สึกว่า มันไม่ได้เกิดผลไม่ได้เกิดสิ่งดีๆให้กับตัวเราเลยนะ มันไม่ได้สร้างกำลังใจให้ตัวเราเลย มันยิ่งทำให้เรารู้สึกแย่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ยังไงนกพงศกรออกมาปกป้อง นางเอกปริมเนี่ยถือว่าเป็นบอสที่ ดีมากๆ เป็นผู้ใหญ่มากๆนะครับ เป็นบอสที่อบอุ่นมากๆ แล้วก็เป็นบอสที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกน้องนะ บอสเนี่ยเขารักลูกน้องนะครับ บอสนกเนี่ยหมายถึงบอสนกนะครับ รักลูกน้องปกป้ององค์กร นะ แล้วก็ไม่อยากให้ใครไปว่านางเอกปริมนะ ยังไงก็ ชอบใครชอบมันบ่มักบ่ต้องเบิง นะ ใครชอบก็เบิงดูเอานะครับ คิดแบบนี้ไม่ดีนะตาหน่ายเนาะ สุดยอดมากๆเลยนะครับ บางท่านเนี่ยเขาก็ โพสต์เลยนะว่า คอยก็เอารูปพ่อจ๋าคู่กับคอย ตั้งหน้าปกเด้อเพราะคอยฮักเสียงวิหกฮักทีมงานฮักวงนี้รักทุกคนที่เข้ามาเป็นครอบครัวเสียงวิหคนะครับ คนแบบนี้ ก็มาเอาคืนกันละแสดงตัวตนเจ้าของออกมาเลยคักว่ามีความคิดแนวไหนอย่ามาบอกว่าฮักอีหลาเด้อแบบนี้ใจแคบขนาดนี้ ที่สำคัญน้องปริมน่ารักออกทุกอย่าง นะครับคือถ้าเกิดจะรักน้องอาอายเนี่ย ให้รัก พ่อจ๋าด้วยแล้วก็รักสมาชิกหรือรักคนในทีมงานด้วยเพราะว่าคนในทีมงานเนี่ยเขาก็ต้องตั้งใจทำงานด้วยเช่นกันเราเนี่ยอย่าเลือกที่รักมักที่ชอบนะครับอย่าไป คิดว่าฉันรักน้องอายแล้วคนอื่นฉันไม่สนใจอะไรประมาณนี้นะครับเพราะเขาเป็นองค์กรเดียวกันสุดท้ายแล้วคุณไปว่าลูกน้องเขาเนี่ยเขาก็ต้องออกมาปกป้องถูกไหมครับ นะโอเคนะครับวันนี้ก็ เอามาเคลียร์นะแล้วก็อยากให้ทุกคนมองเห็นว่าอะไรที่ เป็นเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีนะครับอย่างเช่น เอฟ ซี ตะกะป่วยแบบนี้เนี่ย ก็อย่าก้าวข้ามคำว่า เอฟ ซี เด้อ นะ ในฐานะศิลปินที่มอบความสุขความบันเทิงให้เนี่ย เราก็สนับสนุน เลิกมาป่วนให้ศิลปินเขาเหนื่อยใจเถอะนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับบอสนกแล้วก็ศิลปินทุกๆคนแล้วก็ save น้องปริมด้วยนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ